สายคลีน สายลีน มาทางนี้ได้เลยนะคะสำหรับใครที่มองหาขนมอยู่เนาะนี่วันนี้โบขอแนะนำ Littlenut นะคะ เป็นธัญพืชเกรดพรีเมียมนะ มีเป็นธัญพืชแบบ เก้า ชนิดอะรวมไว้อยู่ในนี้เลยนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าเพื่อสุขภาพมากๆ เพราะว่าไม่มีแบบน้ำตาลเนยเกลืออะไรทั้งนั้นเลยนะคะ คือเป็นเกรดพรีเมียมสำหรับคนรักสุขภาพจริงๆ แล้วก็บรรจุด้วยแบบอะไรที่เป็นประโยชน์กับร่างกายล้วนๆเลยนะคะ ใครที่ดูแลสุขภาพอยู่เนี่ย แล้วก็บางทีเราก็อยากกิน snack กินขนม แต่ขนมนั้นมันต้องมีประโยชน์ใช่ไหมทุกคนนะ ก็ขอแนะนำเลยนะเนี่ยอันนี้คือแบบแอลมอนด์ก็คือแน่นๆนะคะ ทั้งเม็ดมะม่วงอะเท่าที่เห็นนะ ลูกเกดอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเป็นธัญพืชที่ช่วยทำให้สุขภาพดีแน่นอนนะคะ ซึ่งไม่ต้องเสี่ยงกับพวกการเหม็นหืนหรือว่าสารที่เป็นอันตรายเลยนะคะทุกคน อันเนี้ยปลื้มมากมีอย.รับรองแน่นอน คือกรอบอร่อยแล้วก็รวมทุกอย่างไว้ในกล่องเดียวอ่ะ อืม บอกเลยว่าใครที่รักสุขภาพนะ ดูแลน้ำหนัก ดูแลร่างกายตัวเองนะคะ วันนี้ทุกคนต้องรักตัวเอง ขอแนะนำเลยนะคะสำหรับ Littlenut นะจ๊ะ